ทำไมมหาเศรษฐีที่มีทุกอย่างในชีวิตถึงถึงกับทรุดลงคาเท้าเมื่อเจอภรรยาเก่าที่กลายเป็นผู้พิการเลี้ยงลูกตัวคนเดียวในห้องเช่าเก่าๆและความจริงที่เธอพูดออกมาทำไมถึงทำให้ทุกคนที่ได้ยินเดือดดาลจนหมดคำพูดเรื่องราวนี้จะพลิกทุกความคิดของคุณตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงลมหายใจสุดท้ายของวิดีโอนี้มหาเศรษฐีหนุ่มชื่อกรวิทย์ยืนมองท้องถนนที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คนลมเย็นพัดผ่านแก้มกลิ่นฝุ่นและควันรถลอยอวนหัวใจเขาเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุเขามาที่ตลาดชุมชนเพื่อตรวจสอบโปรเจกต์ใหม่ของบริษัทเสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าดังระงมสายตาของกรวิทย์กวาดไปทั่วพื้นที่จู่ๆเขาหยุดนิ่งราวกับถูกตรึงไว้เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างแผงขายผลไม้เก่าๆข้างตัวมีเด็กผู้ชายตัวเล็กเกาะอยู่หญิงคนนั้นอุ้มตะกร้าส้มด้วยมือข้างเดียวอีกข้างลีบแนบลำตัวอย่างผิดรูปหัวใจของกรวิทย์กระตุกกูบลมหายใจสะดุดเขาจำเธอได้ทันทีนั่นคือมินตราภรรยาเก่าที่เขาเคยทิ้งไปอย่างไร้เยื่อใยภาพวันเก่าๆแล่นผ่านหัวคำพูดที่เขาเคยพูดอย่างโหดร้ายย้อนกลับมาทิ่มแทงแต่สิ่งที่ทำให้เขาแทบล้มลงคือใบหน้าของเด็กชายตัวเล็กดวงตากลมโตเหมือนใครบางคนจมูกกับคางก็เหมือนอีกคนที่เขาเห็นทุกวันในกระจกเด็กคนนั้นเหมือนเขาอย่างน่าตกใจกรวิทย์ก้าวเข้าไปช้าๆฝ่าเสียงจอแจฝ่าแสงแดดที่แผดกล้าทุกก้าวหนักเหมือนมีหินผูกไว้มินตราเงยหน้าขึ้นแววตาตกใจริมฝีปากสั่นเหมือนอยากพูดอะไรแต่กลั้นไว้เด็กชายยืนบังเธอไว้ดวงตาเต็มไปด้วยความระแวงเหมือนเคยเจ็บปวดมานับครั้งไม่ถ้วนกรวิทย์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบทรุดลงตรงหน้าเสียงผู้คนรอบตัวค่อยๆหายไปเหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นดังลั่นเขาพยายามถามแต่เสียงแห้งแตกคอแห้งราวกับมีทรายอยู่ข้างในมินตราหลบสายตามือข้างที่ใช้งานได้สั่นเล็กน้อยเธอเอื้อมไปจับไหล่ลูกชายแน่นเหมือนกลัวว่าจะมีใครมาพรากเด็กไปกรวิทย์มองสภาพของเธอผอมซูบซีดแขนข้างหนึ่งไร้เรี่ยวแรงเสื้อผ้าเก่าและซีดจนแทบจำสีเดิมไม่ได้เขารู้สึกเหมือนถูกอะไรบางอย่างทุบกลางอกแรงจนหายใจไม่สะดวกจู่ๆเสียงแม่ค้าข้างๆเอ่ยขึ้นเหมือนไม่ได้คิดว่าจะทำให้ใครสะดุ้งแม่ค้าพูดว่าเมื่อก่อนผู้หญิงคนนี้มีสามีรวยมากแต่ถูกทิ้งตอนตั้งท้องประสบอุบัติเหตุจนพิการต้องหาเงินเลี้ยงลูกลำพังมาหลายปีคำพูดนั้นคือมีดที่กรีดลงกลางหัวใจของเขาแผลเก่าที่เขาพยายามลืมกลับเปิดออกแบบโหดร้ายเสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้นระยะห่างระหว่างเขากับลูกเหมือนยาวไกลจนสุดสายตา มินตรากระซิบเบาๆว่าเธอไม่ต้องการให้เขามาวุ่นวายทุกอย่างผ่านไปนานแล้วชีวิตของเธอและลูกสงบดีในแบบของมันแต่คำว่าลูกทำให้เขาใจหายวาบมือเย็นเฉียบเหมือนสติหลุดจากร่างไปครึ่งหนึ่งเขาถามเสียงเบาแต่สั่นถามถึงพ่อของเด็กถามด้วยหัวใจที่แทบพังมินตราเม้มปากแน่นดวงตาแดงก่ำเด็กชายดึงชายเสื้อแม่เหมือนรู้ว่าเรื่องที่ซ่อนอยู่กำลังจะถูกเปิดเผยอากาศรอบตัวเหมือนนิ่งสนิทเสียงตลาดเงียบลงในความรู้สึกของเขามีเพียงความจริงบางอย่างที่กำลังขยับเข้าใกล้ทีละน้อยจนเขารู้สึกถึงแรงกดที่รุนแรงขึ้นทุกวินาทีและในชั่วขณะนั้นเองมินตราก็หันกลับมามองเขาสายตาคู่นั้นเต็มไปด้วยบาดแผลและความลับที่ถูกฝังไว้มานานหลายปีแล้วเธอก็เปิดปากเผยคำที่ทำให้ทุกคนรอบข้างถึงกับนิ่งงันเสียงของมินตราแผ่วเบาแต่ชัดเจนพอจะทำให้เลือดในร่างของกรวิทย์เย็นวูบเธอบอกว่าพ่อของเด็กไม่ใช่ใครอื่นเลยคือคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอในตอนนี้คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางอกเขาขยับริมฝีปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาโลกหมุนช้าภาพตรงหน้าเบลอไปชั่วขณะเด็กชายขยับมาใกล้แม่ดวงตากลมโตยังมองเขาอย่างหวาดระแวงแต่แววตาคู่นั้นยิ่งเขามองก็ยิ่งเหมือนเงาของตัวเองสะท้อนกลับมาหัวใจเขาเต้นดังจนหูอื้อลมหายใจติดขัดเหมือนข้างในมีบางอย่างกำลังแตกสลายมินตราหลุบตาเสียงสั่นเล็กน้อยเธอบอกว่าเธอไม่เคยคิดจะบอกเขาเพราะวันที่เขาจากไปเขาประกาศชัดว่าไม่ต้องการอะไรที่เกี่ยวกับเธออีกไม่ต้องการครอบครัวไม่ต้องการอนาคตใดๆที่ผูกมัดเขาไว้กรวิทย์ยืนเหมือนถูกปักไว้ตรงนั้นความร้อนแล่นขึ้นมาในหน้าทั้งอายทั้งเจ็บทั้งสับสนจนเกินรับไหวเขามองแขนที่พิการของมินตรา มองเสื้อผ้าเก่าๆมองมือของเธอที่กอดเด็กชายแน่นเหมือนโล่กำบังทุกภาพเหมือนมีน้ำหนักหลายตันกดทับอยู่บนไหล่เขาเขาพยายามหาเสียงของตัวเองพยายามจะพูดแต่เพียงเปิดปากความรู้สึกผิดก็จุกแน่นจนไม่มีถ้อยคำหลุดออกมาสายตาของคนในตลาดเริ่มหันมามองเหมือนรู้ว่ามีเรื่องใหญ่กำลังเกิดขึ้นเสียงซุบซิบดังเป็นระลอกแต่กรวิทย์ไม่ได้ยินหูเขาว่างเปล่ามีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นถี่ไม่เป็นจังหวะมินตราเล่าต่อช้าๆเธอเล่าว่าหลังจากเขาทิ้งไปเธอต้องหางานที่ไม่เคยทำมาก่อนต้องรับคำบ่นรับสายตาดูแคลนจนวันที่เกิดอุบัติเหตุรถกระแทกอย่างรุนแรงทำให้แขนด้านหนึ่งใช้งานไม่ได้อีกเธอเล่าว่าขณะที่เลือดยังไม่หยุดไหล เธอคิดถึงลูกในท้อง คิดว่าจะเลี้ยงเด็กร่วมโลกนี้ได้อย่างไร ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างเธอ ทุกคำเหมือนค้อนเหล็กทุบเข้ากลางอกของกรวิทย์แรงขึ้น หนักขึ้น จนแทบยืนไม่ไหว เขาเอื้อมมือไป อยากแตะไหล่เธอ แต่เธอถอยหลังหนึ่งก้าว เร็วและหนักแน่นพอจะบอกว่าเธอไม่ต้องการความสงสารจากเขา เด็กชายมองการเคลื่อนไหวของแม่ แล้วหันกลับมามองเขา ดวงตาคู่นั้นสั่นไหวเล็กน้อย เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีเสียง ลมพัดผ่าน พาเอากลิ่นผลไม้สุกและควันรถมาปะทะหน้า ทุกอย่างรอบตัวเคลื่อนไหว แต่ภายในตัวเขากลับนิ่งสนิท เหมือนถูกแช่แข็งอยู่ในช่วงเวลาที่โหดร้ายที่สุดในชีวิต กรวิทย์พยายามพูดใหม่ เขาบอกว่าอยากรับผิดชอบ อยากดูแล อยากแก้ไขทุกอย่าง แต่เสียงของมินตราคมกั้นเขาไว้ เธอบอกว่า ความรับผิดชอบไม่ใช่สิ่งที่มาขอในวันที่ทุกอย่างพังไปแล้ว ไม่ใช่ของขวัญที่มอบให้เพื่อไถ่บาป และไม่ใช่ยาสำหรับรักษาบาดแผลที่ฝังลึกมานานหลายปี เด็กชายขยับเข้าไปกอดแม่ ซุกหน้าแน่น เหมือนกลัวว่าใครจะมาพรากเธอไป กรวิทย์รู้สึกเหมือนหัวใจถูกบิด หนัก คม และเจ็บจนแทบยืนไม่ไหว ในห้วงอากาศเงียบงันนั้น มินตราเงยหน้าขึ้น มองเขาตรงๆ สายตาของเธอเต็มไปด้วยความตั้งใจ เหมือนเธอกำลังจะตัดสินบางอย่าง บางอย่างที่หนักหนากว่าเรื่องใดทั้งสิ้น และก่อนที่เขาจะทันตั้งตัว มินตราก็พูดคำหนึ่งออกมา คำที่ทำให้เลือดในร่างของเขาเย็นเฉียบ จนหายใจไม่ออกในทันที มินตรามองเขาตรงๆ ดวงตาของเธอไม่สั่นไหวอีก กลับนิ่งลึก เย็น และเต็มไปด้วยความหนักแน่นจนเขากลืนน้ำลายไม่ลง เธอบอกช้าๆ ชัดในทุกถ้อยคำ ว่าเขาไม่มีสิทธิ์เรียกตัวเองว่าพ่อของเด็ก ไม่มีสิทธิ์ก้าวเข้ามาในชีวิตของลูก เพียงเพราะวันนี้เขาพอมีใจ เพราะวันนี้เขาพอมีเงิน หรือเพราะวันนี้เขาเพิ่งรู้ความจริงที่ตัวเองทิ้งไว้ คำพูดของเธอเฉือนลงกลางอก หนัก คม เหมือนใบมีดที่กดลึกทีละนิ้ว กรวิทย์ยืนแข็ง ลมหายใจติดอยู่ครึ่งอก ความเจ็บแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เหมือนเลือดกำลังไหลออกจากแผลที่มองไม่เห็น มินตราย้ำว่า ลูกของเธอเติบโตมาพร้อมความยากลำบาก พร้อมน้ำตาที่เธอไม่เคยให้ใครเห็น พร้อมความหวาดกลัวที่เธอกอดลูกไว้ทุกคืน แต่ก็พร้อมความรักที่เธอทุ่มเททั้งหมดเท่าที่คนหนึ่งจะมีได้ เขาอยากพูด อยากอธิบาย อยากบอกว่าเขาไม่รู้ อยากบอกว่าเขาเสียใจ อยากบอกว่าเขาผิดไป แต่ในหัวกลับว่างเปล่า มีเพียงเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นดัง แรง และไม่เป็นจังหวะ เสียงในตลาดเงียบลง เหมือนทุกคนกำลังรอฟังว่าเขาจะพูดอะไร แต่ปากของเขาหนักเหมือนถูกล็อกไว้ เด็กชายเงยหน้ามองเขา ชา นิ่ง และเต็มไปด้วยความสงสัยที่กรีดใจเขาอย่างรุนแรง กรวิทย์ก้มลงเล็กน้อย พยายามยิ้ม แต่ริมฝีปากสั่น เสียงที่เอื้อนออกมาเบาเหมือนลม เขาบอกว่าอยากรู้จักเด็ก อยากให้เด็กมีทุกอย่างที่เขาให้ได้ อยากขอโอกาสน้อยๆ โอกาสที่เขาจะได้เริ่มต้นใหม่ แต่ทันทีที่คำพูดหลุดออกจากปาก สายตาของมินตราก็เปลี่ยนไป คมขึ้น และเจ็บลึกกว่าก่อนหน้า เธอบอกว่า โอกาสเป็นสิ่งที่มีค่า เธอเคยมอบให้เขาแล้วครั้งหนึ่ง แต่เขากลับเหยียบมันจนแหลกละเอียด และวันนี้ เธอไม่รู้ว่าจะมอบมันอีกครั้งได้อย่างไร ลมแรงพัดผ่าน เสียงผ้าเก่าๆของมินตรากระพือเบา กลิ่นผลไม้สุกหวานปนกลิ่นฝุ่นลอยเข้าจมูกของเขา แต่รสชาติของความจริง ขมจนแทบทนไม่ไหว เขารู้ว่าเธอมีเหตุผล รู้ว่าความโกรธของเธอไม่อาจหายไปเพียงคำพูดของเขา รู้ว่าบาดแผลที่เขาทิ้งไว้ ไม่อาจเยียวยาง่ายๆ แต่หัวใจของเขาเริ่มร้าว ร้าวจนรู้สึกได้จริง เหมือนกำลังแตกออกเป็นเสี่ยงๆ มินตราขยับตะกร้าผลไม้ เหมือนเตรียมจะเดินออกไปจากตรงนั้น เด็กชายจับมือแม่แน่น ราวกับกลัวว่าจะมีใครแย่งเขาไป กรวิทย์ก้าวไปหนึ่งก้าว แต่เท้าหนักเหมือนยกไม่ขึ้น หัวใจรีบเร่ง เต็มไปด้วยความกลัว กลัวว่าจะเสียโอกาสสุดท้าย เสียสิ่งที่เป็นเลือดเนื้อของเขาเอง เขาเรียกชื่อเธอ เสียงแตกพร่า สั่น และเต็มไปด้วยความอ้อนวอนที่เขาไม่เคยแสดงออกกับใครมาก่อนในชีวิต มินตราหยุด แต่ไม่หันกลับมามอง เธอยืนนิ่ง เหมือนกำลังต่อสู้กับบางอย่างในใจตัวเอง บรรยากาศรอบตัวเงียบลงอีกครั้ง เขารู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาจากทุกด้าน ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนยาวนานเกินทน และหลังจากเงียบไปชั่วครู่ มินตราก็พูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้เขาขาอ่อน จนแทบทรุดลงกับพื้น มินตราเอ่ยประโยคหนึ่ง เสียงของเธอเรียบ แต่หนักจนเหมือนตกลงมากลางอกของเขา เธอบอกว่าสำหรับลูก เขาไม่ใช่พ่อ เขาเป็นเพียงคนแปลกหน้า ที่บังเอิญมีใบหน้าเหมือนในกระจกของเด็กเท่านั้น คำพูดนั้นแทงเข้าไปลึก เหมือนคมมีดเฉือนกระดูก ความเจ็บแล่นวาบขึ้นจนเขารู้สึกชาไปทั้งลำตัว กรวิทย์ยืนนิ่ง เหมือนเท้าติดอยู่กับพื้น ลมหายใจค่อยๆออกช้า เหมือนกลัวว่าหายใจแรงเกินไปจะทำให้ทุกอย่างพังยิ่งกว่าเดิม เด็กชายซุกอยู่หลังแม่ แต่ยังเหลือบตามองเขา ในแววตานั้นมีทั้งความสงสัย ความกลัว และความไม่ไว้ใจที่ลึกจนเหมือนขุดลงไปถึงก้นหัวใจ กรวิทย์ยกมือขึ้น ช้า ช้าเหลือเกิน เหมือนกลัวว่าเพียงขยับเร็วไป เด็กจะถอยหนีเหมือนสัตว์น้อยที่เคยถูกทำร้าย เขาเอ่ยเบา บอกว่าตนเองไม่ต้องการแย่ง ไม่ต้องการกดดัน แค่อยากให้เด็กมีทุกอย่างที่ควรมี อยากให้เขาได้รู้ว่าไม่ได้ถูกทิ้งขว้าง อยากให้เขารู้ว่ามีพ่อคนหนึ่ง ที่ผิดพลาดอย่างเจ็บปวด แต่กำลังอยากแก้ไขด้วยหัวใจทั้งหมดที่เหลืออยู่ มินตราหันกลับมาช้าๆ สายตาเธอไม่ใช่โกรธ แต่ยังเจ็บ ยังบวมด้วยร่องรอยความผิดหวังที่สะสมมาตลอดหลายปี เธอบอกว่า ในวันที่เธอยืนร้องไห้กลางโรงพยาบาล ไม่มีเขาอยู่ ในวันที่เธออุ้มลูกด้วยแขนที่ไร้เรี่ยวแรง ไม่มีเขาอยู่ ในวันที่ลูกล้มและร้องเรียกคำว่าพ่อ ก็ไม่มีเขาอยู่ ประโยคสุดท้ายนั้น กรีดลึกจนหัวใจของเขาสั่นไหวแทบแตกออกเป็นผง ลมเย็นพัดผ่าน แต่เหงื่อที่ไหลลงด้านข้างหน้าเขากลับร้อน ร้อนเหมือนความจริงกำลังเผาเขาจากด้านใน เขาเอื้อมมือไปเล็กน้อย เหมือนอยากแตะหัวเด็กชาย แต่เด็กถอยหลังอีกก้าว ซุกหลังแม่แน่นกว่าเดิม ความหวาดกลัวเล็กๆนั้นทำให้กรวิทย์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังลงอีกครั้ง เขารู้ว่าเด็กไม่ได้กลัวเขาเพราะรู้จัก แต่กลัวเพราะไม่รู้จัก เพราะเขาไม่เคยอยู่ในโลกของเด็กเลยแม้แต่วินาทีเดียว ความเงียบหนักอึ้งปกคลุมพื้นที่ เสียงตลาดรอบข้างยังคงดัง แต่เหมือนอยู่ไกลออกไปหลายสิบกิโลเมตร มินตราบอกว่า เธอไม่ได้เกลียดเขา แต่เธอไม่รู้ว่าเธอสามารถไว้ใจเขาได้หรือไม่ ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาทิ้งอีกครั้งหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขามาเพราะรัก หรือเพราะความรู้สึกผิดเพียงอย่างเดียว กรวิทย์เม้มปากแน่น ความเจ็บรัดแน่นใต้ซี่โครง เขาคิดถึงทุกความผิดพลาด ทุกถ้อยคำที่เคยพูดอย่างโง่เขลา ทุกครั้งที่หันหลังหนีจากสิ่งสำคัญที่ไม่เคยรู้ค่า เขาบอกว่าอยากพิสูจน์ อยากทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ อยากขอเวลา แม้เพียงเศษเสี้ยวหนึ่ง ที่จะทำให้เธอและลูกเห็นว่าเขาไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้ว มินตรามองเขานาน นานจนเขาไม่รู้ว่าตัวเองหายใจอยู่หรือไม่ ดวงตาของเธอไหววูบเล็กน้อย เหมือนมีบางอย่างสั่นคลอนอยู่ภายใน แต่ยังไม่ล้ม ยังไม่เปิดประตูให้เขาเข้าไป เธอบอกว่าการพิสูจน์ไม่ใช่คำพูด มันคือเวลา คือความสม่ำเสมอ คือการอยู่ ไม่ใช่แค่การมาวันหนึ่งแล้วจากไปอีกวันหนึ่ง เด็กชายขยับมือ จับมือแม่แน่นขึ้น เหมือนกลัวว่าการคุยครั้งนี้จะพรากแม่ไปจากเขา กรวิทย์มองภาพนั้น และหัวใจของเขายิ่งเจ็บ เจ็บจนเขาไม่รู้ว่าตัวเองยังทนไหวได้อย่างไร แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรอีก มินตราหยุดเขาด้วยประโยคหนึ่ง เสียงของเธอเรียบ แต่เฉียบคมจนเหมือนลมหนาวตัดผ่านเส้นประสาท เธอบอกว่า ถ้าเขาต้องการพิสูจน์ เขาต้องเริ่มจากสิ่งเดียว สิ่งที่เธอย้ำว่ามันจำเป็นที่สุดสำหรับลูก เธอหันมามองเขาเต็มตา ลมหายใจเธอสั่นเบา เหมือนกำลังตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตอีกครั้ง และจากนั้น มินตราก็เอ่ยเงื่อนไขหนึ่งออกมา เงื่อนไขที่ทำให้ใบหน้าของกรวิทย์ซีดลงทันที เหมือนเลือดทั้งหมดในร่างไหลหายไปในชั่วอึดใจเดียว เงื่อนไขที่มินตราเอ่ยออกมา หนักแน่น แต่ไม่ใช่เสียงตะโกน และนั่นยิ่งทำให้มันกดทับอากาศรอบตัวเหมือนน้ำหนักหลายร้อยกิโล เธอบอกว่า ถ้าเขาต้องการพิสูจน์ตัวเอง เขาต้องเริ่มจากสิ่งพื้นฐานที่สุด คือการเรียนรู้ที่จะเป็นพ่อ แต่ไม่ใช่พ่อในนาม ไม่ใช่พ่อที่มีแต่คำว่าจะทำ เธอต้องการให้เขาอยู่ อย่างเงียบ อย่างสม่ำเสมอ อย่างคนที่ไม่หนีอีก กรวิทย์ฟังแล้วหัวใจเต้นแรง แต่ยังพอรับได้ เขาคิดว่าตัวเองพร้อม พร้อมที่จะพยายาม พร้อมที่จะเปลี่ยน แต่จากนั้น มินตราก็พูดต่อ ด้วยประโยคที่ทำให้เขาชะงัก ประโยคที่ทำให้ลมหายใจสะดุด เหมือนมีมือมาบีบคอจนแน่น เธอบอกว่า เขาต้องอยู่โดยไม่ให้เด็กชายรู้ว่าเขาเป็นพ่อ โลกของกรวิทย์เหมือนหยุดหมุน ในวินาทีนั้น เสียงตลาดหายไป เสียงผู้คนจางลง เหลือเพียงเสียงเต้นของหัวใจตัวเอง ดัง หนัก และเจ็บจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด เขามองมินตรา เหมือนไม่เข้าใจ แต่ดวงตาของเธอชัดเจน มั่นคง และไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย เธอบอกว่า เด็กยังเล็ก แต่ก็มีความทรงจำมากพอ ที่จะรับรู้ความเจ็บปวด เธอไม่อยากให้ลูกสับสน ไม่อยากให้ลูกผูกพันกับใคร ที่วันหนึ่งอาจทิ้งอีกครั้ง เพราะเธอเห็นกับตาแล้ว ว่าการหายไปของใครสักคน ทำลายเด็กได้มากแค่ไหน คำเหล่านั้นบีบหัวใจเขาจนเจ็บ เจ็บลึก เหมือนมีแผ่นหินทับอกเขา แต่ยังไม่จบ เธอบอกต่อว่า เขาต้องมาเจอเด็กในฐานะคนรู้จัก คนที่ช่วยเหลือ คนที่คอยอยู่ห่างๆ ไม่ใช่พ่อที่ก้าวเข้ามาอ้างสิทธิ์ เขาแทบยืนไม่ไหว หัวใจปวดเหมือนถูกรัดด้วยลวดหนาม อยากปฏิเสธ อยากบอกว่าเขาเป็นพ่อเด็ก อยากตะโกนออกไปให้ทั้งโลกได้ยิน แต่เมื่อเขามองเด็กชาย ที่หลบอยู่หลังแม่ ด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความระแวง ความคิดของเขาก็หยุดลง เขารู้ว่าเธอพูดถูก เด็กยังไม่พร้อม เด็กไม่รู้จักเขาเลย และสำหรับเด็ก เขาคือคนแปลกหน้า คนที่เพิ่งโผล่มาในชีวิต พร้อมการเผชิญหน้าที่เต็มไปด้วยเสียงดังและความตึงเครียด กรวิทย์เม้มปากแน่น ลมหายใจติดอยู่ตรงอก เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกทดสอบ ทดสอบด้วยสิ่งที่ยากที่สุด คือต้องเข้าใกล้ลูก โดยที่ไม่ได้บอกว่าตนเองเป็นพ่อ มินตราเฝ้ามองเขา เหมือนกำลังดูว่าเขาจะถอย หรือจะยืนหยัด เขาอยากพูดตอบ แต่คอแห้งผาก เสียงไม่ยอมออกมา สุดท้าย เขาพึมพำออกมาช้าๆ เป็นคำตอบสั้นๆ เสียงสั่น แต่หนักเหมือนยกโลกขึ้นด้วยมือเปล่า เขาบอกว่า เขายอม ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดจากปาก หัวใจของเขาก็ร่วงลง ร่วงเหมือนก้อนหินตกในน้ำลึก หนัก และเจ็บจนรู้สึกถึงแรงสะท้อนกลับมาทั้งร่าง มินตรานิ่งไป เหมือนเธอเองก็ไม่คิดว่าเขาจะตอบแบบนั้น เธอหลบตาชั่วครู่ ดวงตานั้นไหววูบ เหมือนกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างในใจ เด็กชายแอบชำเลืองมองเขา แววตาไม่ถึงกับกลัวเหมือนก่อน แต่ยังระวังตัว เหมือนกำลังประเมินว่าเขาเป็นภัยหรือไม่ กรวิทย์รู้สึกถึงความเจ็บที่ซ่อนอยู่ใต้ซี่โครง มันเต้นรัวขึ้น หนักขึ้น จนเขาแทบทรงตัวไม่ไหว แต่ในที่สุด มินตราก็พยักหน้าเล็กน้อย เป็นสัญญาณแรก สัญญาณที่บอกว่าเขามีที่ยืน แม้เพียงเล็กน้อยในชีวิตของพวกเขา เธอบอกว่าจะให้โอกาส โอกาสที่เขาต้องระวังไม่ให้เสีย จากนั้นเธอจับมือเด็กแน่นขึ้น เหมือนจะพาเดินออกจากตรงนั้น แต่ก่อนจะก้าวไป เด็กชายกลับหยุด เขาหันกลับมามองกรวิทย์อีกครั้ง สายตานั้นนิ่ง ใส และเหมือนกำลังจะถามอะไรบางอย่าง เด็กชายหยุดนิ่ง มือเล็กที่จับชายเสื้อแม่แน่นค่อยๆคคลายออก เขาหันกลับมามองกรวิทย์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยลึกๆ เหมือนกำลังค้นหาอะไรบางอย่างในใบหน้าของชายแปลกหน้า กรวิทย์ยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงสั่นในอก เขาไม่กล้าขยับ ไม่กล้าก้าว กลัวว่าเพียงการเคลื่อนไหวเล็กน้อย จะทำให้เด็กชายถอยหนีอีกครั้ง ลมอุ่นพัดมาทีหนึ่ง เส้นผมของเด็กชายปลิวเบา แสงแดดยามบ่ายตกกระทบแก้มเด็ก และในเสี้ยววินาทีนั้น กรวิทย์เห็นภาพซ้อน เห็นตัวเองตอนเด็ก ด้วยแววตาแบบเดียวกัน ดวงตาที่ถามหาคนคนหนึ่งที่ไม่เคยอยู่ตรงนั้นให้เจอ ความรู้สึกบางอย่างแล่นเข้ามาแรงจนเขาแทบทรุด ทั้งเจ็บ ทั้งคิดถึง ทั้งอยากกอดเด็กคนนี้แน่นๆ จนรู้สึกถึงลมหายใจของเขา แต่เขาทำไม่ได้ มินตราขยับตัวจะเดินต่อ แต่เด็กชายกลับดึงมือแม่ไว้ แล้วหันมามองกรวิทย์อีกครั้ง คราวนี้นานกว่าเดิม นานจนกรวิทย์แทบลืมหายใจ เด็กชายเอียงหน้าเล็กน้อย เหมือนกำลังชั่งใจว่าเขาคือใคร อันตรายหรือไม่ ควรเข้าใกล้หรือควรถอยห่าง เสียงเล็กๆ แผ่ว ใส แต่ชัดเจนพอจะทำให้หัวใจกรวิสะดุด ดังขึ้น เด็กถามว่าทำไมเขามองแบบนั้น เหมือนกำลังร้องไห้ทั้งที่ตาไม่แดง ประโยคสั้นๆของเด็กทำให้กรวิทย์รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างพุ่งกระแทกกลางอก แรง จนลมหายใจสะดุดไปหนึ่งจังหวะ มินตราหันขวับ เหมือนตกใจที่ลูกถามตรง เธอพยายามยิ้มให้ลูก บอกว่าไม่ต้องถาม ว่าเป็นผู้ใหญ่ บางทีก็มีเรื่องให้คิดมาก แต่เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย เหมือนพยายามปิดบังบางอย่าง กรวิทย์ค่อยๆย่อตัวลง ช้า และระมัดระวัง จนเขาอยู่ในระดับสายตาของเด็ก เขายิ้ม แต่ยิ้มแทบไม่ออก ริมฝีปากแข็งเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยเส้นด้ายเส้นเล็ก เขาบอกเด็กว่า เขาแค่มองเพราะดีใจที่ได้พบ ดีใจที่เห็นเด็กยิ้ม ดีใจที่รู้ว่าเด็กเข้มแข็งมาก เด็กชายกระพริบตา เหมือนกำลังประมวลผลทุกถ้อยคำ เขายื่นมือเล็กๆออกมานิดหนึ่ง เหมือนจะเอื้อมหา แต่ก็หยุดกลางอากาศ มินตรารีบดึงมือลูกกลับ สายตาเธอวูบหนึ่ง เต็มไปด้วยความระแวดระวัง ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อเด็กชาย กรวิทย์รู้ ว่าเธอกลัว กลัวว่าเด็กจะผูกพันเร็วเกินไป กลัวว่าถ้าความจริงเปิดเผยตอนนี้ มันจะทำให้โลกของเด็กสั่นคลอน เขากลืนความเจ็บลงคอ รสขมแล่นขึ้นเหมือนยาพิษ มินตราพยักหน้าให้เขาเล็กน้อย เป็นสัญญาณว่าเธอจะไปแล้ว แต่ก่อนเธอจะก้าว เด็กชายกลับถามอีกคำ คำที่ทำให้หัวใจของทุกคนหยุดเต้นไปชั่ววินาที เด็กถามว่า เขาจะมาอีกไหม เสียงเล็กๆนั้น ไร้เดียงสา ตรง และอ่อนหวานพอจะกรีดผิวหัวใจให้เลือดออก มินตราชะงัก เหมือนเท้าถูกตรึงไว้กับพื้น เธอหันมามองกรวิทย์ทันที สายตาเหมือนบอกให้ระวัง เหมือนกำลังขอร้องไม่ให้ทำลายความปลอดภัยของลูกด้วยคำสัญญาที่อาจผิดหวังอีก กรวิทย์รู้ รู้ว่าคำตอบใดๆในตอนนี้สำคัญกว่าทุกอย่างที่เขาเคยเจอทั้งชีวิต เขาเงยหน้าขึ้น มองเด็ก มองดวงตาที่คล้ายตัวเองจนเจ็บ มองมือเล็กๆที่กำลังรอคำตอบ มองใบหน้าของคนที่เขาควรจะดูแลตั้งนานแล้ว เขาอยากตอบว่า จะมา จะอยู่ จะไม่จากไปอีก แต่คำสัญญาหนักเกินกว่าจะพูดออกไปง่ายๆ เขาหายใจเข้า ลึก และช้า เหมือนกำลังอัดความหวังและความเจ็บทั้งหมดไว้ในปอด จากนั้นเขาก็เอ่ยตอบ เสียงเบา แต่หนักจนสั่นไปทั้งตัวเด็กและแม่ เขาบอกว่า ถ้าเด็กอยากให้มา เขาจะมา และเขาจะไม่หายไปแบบที่ทำในอดีต เด็กชายยิ้มบาง เป็นรอยยิ้มแรกที่ส่งให้เขาโดยตรง ยิ้มเล็กๆ แต่มีพลังมากพอ จะทำให้หัวใจของกรวิทย์อุ่นขึ้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันหนาวจนชา มินตรามองภาพนั้น ดวงตาเธอสั่นวูบ เหมือนหัวใจเธอเองก็แตกร้าว และยังต่อสู้ไม่รู้ว่าจะยอมให้เขาเข้ามาหรือไม่ สุดท้ายเธอจับมือเด็ก พาเดินออกไป แต่ก่อนจะหลุดจากขอบสายตา เด็กชายหันกลับมาอีกครั้ง มองเขา นิ่ง และลึก ราวกับเด็กกำลังอ่านบางอย่างในตัวเขา กรวิทย์ยืนมองแผ่นหลังเล็กๆนั้นค่อยๆไกลออกไป ลมเย็นพัดผ่านแรงกว่าเดิม แต่ร่างเขากลับรู้สึกร้อน เหมือนกำลังถูกกลืนด้วยความรู้สึกผิด และความหวังเล็กๆที่เพิ่งก่อตัวขึ้น แต่ยังไม่ทันที่เขาจะตั้งสติได้เต็มที่ เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่ทำให้เขาหันขวับ และทำให้หัวใจเขาตกลงไปที่ปลายเท้าในทันที ตอนนั้นเอง เสียงรถเข็นของเมียเก่าดังแผ่วเบา ดังคล้ายเสียงถอนหายใจของโชคชะตา พัชราปร มองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความโล่งใจปนเศร้า ราวกับเธอกลัวว่าเขาจะมาช่วย แต่ก็กลัวว่าเขาจะไม่ช่วย อัครพลคุกเข่าลงข้างหน้าเธอ ลมหายใจของเขาหนัก สั่น ร้อน เต็มไปด้วยความผิดที่กดไว้มานาน เด็กชายตัวเล็ก ยืนกำเสื้อแม่ไว้แน่น ดวงตากลมโตมองอัครพล เต็มไปด้วยความสงสัย และความเจ็บที่ไม่เคยพูดออกมา เรากลับบ้านกันนะ อัครพลพูดด้วยเสียงสั่น ไม่ใช่คำสั่ง แต่เป็นคำวิงวอน พัชราปรเม้มปาก ส่ายหน้าเบาๆ สายตาเธออ่อนโยน แต่แฝงแรงหนักแน่นที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน บ้านของเรา ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ คำพูดนั้นเฉือนหัวใจเขาเหมือนใบมีดแหลม เขารู้ว่าเธอไม่โกรธเพื่อตัวเอง แต่เพื่อลูก เธอหายใจเข้าลึก ก่อนพูดด้วยเสียงชัด ฉันให้อภัยคุณ เพราะฉันต้องการให้ลูกมีอนาคตดี แต่ฉันจะไม่ยอมให้เขาโตขึ้นด้วยเงาของความเจ็บปวดเก่าๆ อัครพลก้มหน้า น้ำตาร่วงลงบนหลังมือของเธอ มือที่เคยสวย เคยแข็งแรง ตอนนี้สั่นเพราะสภาพร่างกายที่เสื่อมไป แต่เธอยังอ่อนโยน ยังเข้มแข็ง ยังเป็นคนที่เขาไม่เคยลืมเลยแม้สักวินาทีเดียว เขาเงยหน้าขึ้น สายตาแน่วแน่ เปี่ยมไปด้วยการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ให้ผมรับผิดชอบทุกอย่าง ไม่ใช่ด้วยเงิน แต่ด้วยหัวใจ ถ้าคุณยอมให้ผมได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง พัชราปรนิ่ง มองลึกเข้าไปในดวงตาเขา มองหาความจริงแท้ที่ไม่ใช่คำพูดสวยหรู เด็กชายค่อยๆเดินเข้ามาหาอัครพล ยื่นมือเล็กๆออกมา วางลงบนมือเขาอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว พ่อจะไม่หายไปอีกใช่ไหมครับ เสียงเด็กน้อยเบามาก แต่แทงใจหนักที่สุด อัครพลยิ้มทั้งน้ำตา จับมือเล็กๆนั้นขึ้นแนบอก พ่อจะอยู่ตรงนี้ เท่าที่ลูกต้องการ และถ้าแม่อนุญาต พัชราปรหลุบตา ลมหายใจของเธอสั่นไหว เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยินคำนี้จากคนที่เคยทำให้เธอเจ็บที่สุด หลังจากเงียบไปนาน เธอก็พูดเบาๆ ฉันไม่รู้ว่าควรให้โอกาสหรือไม่ แต่ฉันจะให้เวลา และให้คุณพิสูจน์ด้วยการกระทำ ไม่ใช่คำพูด อัครพลพยักหน้า น้ำตายังไหล แต่หัวใจเขาเบาขึ้น เหมือนได้เริ่มหายใจใหม่อีกครั้ง ลมเย็นจากหน้าต่างพัดเข้ามา ผ้าม่านสีซีดพริ้วไหว เสียงจอแจจากข้างถนนค่อยๆเบาลง ทิ้งเพียงความอบอุ่นเล็กๆที่ค่อยๆตกผลึกในห้องแคบๆนั้น อัครพลลุกขึ้น จับรถเข็นของเธออย่างระมัดระวัง เหมือนกำลังจับสิ่งล้ำค่าที่เกือบสูญเสียไป พัชราปร ลูกชาย และอัครพล ก้าวออกจากห้องเช่าเก่าๆไปพร้อมกัน ไม่ใช่ในฐานะครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่ในฐานะคนสามคน ที่เริ่มเชื่อว่า ความรักที่พังไป อาจซ่อมได้ หากทุกคนตั้งใจจริง และนี่ คือจุดจบของความเจ็บ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยา ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน